วัดกดลวดความร้อนนะครับ คือตัวนี้นะฮะ ว่ามีความต้านทานหรือเปล่านะครับ ตัวนี้เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า
Thermo ฟิวนะครับ
ที่อยู่ในจุดนี้นะฮะ ว่าขาดหรือเปล่านะครับ เพราะว่าอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ตอนนี้หม้อหุงข้าวก็ทำงานได้แล้วนะครับ
จะทำหน้า
มาดูนะฮะตัวนี้นะครับ น้ำเดือดแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ สวัสดีครับ JEK DIY กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมมีหม้อหุงข้าวนะครับ ที่จะมาพาท่านผู้ชมนะครับ มาแก้ไขตรวจซ่อมกันนะครับ มาดูอาการกันนะครับ ว่าอาการเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวผมจะเสียบไฟดูเลยนะครับ กดสั่งงานไม่ได้นะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นฮะ อันนี้เปิดไม่ติดนะครับ เหมือน ไฟไม่เข้านะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าอาการนี้นะครับ เกิดจากสาเหตุอะไรนะฮะ มาดูกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะถอดตัวสาย AC ที่เข้ามาเนี่ยนะฮะเป็นตัวปลั๊กตัวเมียนะครับ ที่อยู่ด้านในฮะใช้ไขควงแบนนะครับ กดลงแล้วก็ใช้มือนะครับ งัดข้างในไว้นะครับ นี่ครับ งัดออกนะฮะ แล้วก็ใช้ไขควงแบนนะครับ แทงลงมานะครับ เพื่อจะได้ง่ายนะครับ จะสะดวกในการ ตรวจซ่อมนะครับ ครับ เรามาเริ่มต้นการตรวจซ่อมกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะฮะวัดสายไฟกันก่อนเลยนะครับ ว่าขาดหรือไม่ขาดนะฮะโดยการตั้งมิเตอร์นะครับ ไว้ในย่านไดโอดนะครับ วัดการเชื่อมต่อนะครับ เราจะได้รู้ว่าสายไฟขาดไม่ขาดนะครับ ฮะแต่แบบนี้นะครับคือไม่ขาดนะฮะ มาดูกันเลยนะครับ ผมจะใช้ปลั๊กคีบนะครับคีบไปก่อนฮะจะได้สะดวก สายแรกนะครับ สายแรกนะฮะ สายสีแดงตัวนี้ไม่ขาดนะครับ ต่อไปนะครับ สายสีน้ำเงินนะฮะ สีน้ำเงินไม่ขาดนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น L N นะครับลายนิวตันแล้วก็กาวนะครับ นี่นะครับสายกาวนะครับสายกาวก็ไม่ขาดนะฮะ ก็แสดงว่า สายไฟนะครับเส้นนี้นะฮะเส้นที่ต่อจากปลั๊กไฟบ้านนะครับมาเข้าเครื่องนะฮะไม่ขาดนะครับ ก็เรามาทำการตรวจสอบขั้นตอนต่อไปเลยนะครับผมจะทำการวัดขดลวดความร้อนนะครับคือตัวนี้นะฮะ ว่ามีความต้านทานหรือเปล่านะครับตัวนี้เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Heater นะฮะ โดยการตั้งนะครับมิเตอร์ในย่าน โอห์มนะครับตัวนี้จะเป็นย่าน200โอห์มนะครับว่าจะมีความต้านทานไหมนะฮะ ตัวนี้ได้ความต้านทาน 56.8 โอห์มนะครับแสดงว่าขดลวดไม่ขาดแล้วนะครับตัวนี้ก็แสดงว่าผ่านนะฮะ สายไฟได้นะครับขดลวดได้นะครับต่อไปก็จะเป็นการตรวจเช็คอีก ตัวหนึ่งนะฮะก็คือเทอร์โมฟิวส์นะครับ ต่อไปนะครับเราจะทำการวัด เทอร์โมฟิวส์นะครับที่อยู่ในจุดนี้นะฮะ ว่าขาดหรือเปล่านะครับเพราะว่าอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ จะทำหน้าที่นะครับ ตัดการทำงานของวงจรนะครับเมื่อมีการผิดพลาดนะครับในกรณีที่เซ็นเซอร์เช็คอุณหภูมินะครับ ไม่สั่งงานให้บอร์ด control นะครับตัดการทำงานเมื่อข้าวสุกแล้วนะครับ เรามาตรวจสอบกันดูนะครับ ในจุดนี้จะเขียนไว้ว่า172องศาซีนะฮะก็แสดงว่าจะมีเทอร์โมฟิวส์นะครับ ที่อยู่ในตรงนี้นะฮะ มาวัดกันดูเลยนะครับ วิธีการวัดนะครับก็จะใช้ย่านการวัดของไดโอดนะครับ คือวัดการวัดสายนะฮะวัดการเชื่อมต่อนะครับว่าขาดไม่ขาดนะฮะ แล้วก็จะใช้ ปากคีบนะครับ วงจรที่ผมเขียนนะฮะ ก็จะเป็นรุ่นของ Philips HD3130 นะครับ ผมได้ร่างวงจรขึ้นมานะครับให้เป็นแนวทางในการตรวจเช็คตรวจซ่อมนะครับ มาดูกันเลยนะฮะ มาดูสายสีแดงกันก่อนนะครับตัวนี้นะฮะ จากจุดนี้นะครับสีแดงนะฮะ สีแดงจะผ่านมาเทอร์โมฟิวส์นะครับที่อยู่ในนี้นะฮะ แล้วก็มาเข้า Heater นะครับ Heater ความร้อนนะครับนี่นะฮะ แล้วก็จะเช็คเลยนะครับว่าขาดหรือเปล่านะครับผมจะวัดจุดนี้นะฮะ ว่าต่อถึงกันไหมนะครับตรงนี้นะฮะ นี่ครับสีแดง สีแดงไม่ขาดนะครับ มีเสียงดังนะฮะแสดงว่าฟิวส์ไม่ขาดนะครับของสายเส้นสีแดงนะฮะ ต่อไปมาดู เส้นสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินตรงนี้นะฮะจากจุดนี้นะครับ จะวิ่งผ่านเทอร์โมฟิวส์นะครับสีน้ำเงินนะฮะ วิ่งผ่านเทอร์โมฟิวส์ที่อยู่ด้านในนี้นะครับแล้วก็ออกมานะครับนี่สีน้ำเงินเข้านะครับและออกนะครับ ออกวิ่งมา เข้า บอร์ดภาคจ่ายไฟนะครับที่ไปเลี้ยง control นะครับ ตรงนี้นะฮะวิ่งมาเข้าตรงนี้ก่อนนะครับ เราก็เลยจะวัดนะครับว่าจากจุดนี้มาถึงจุดนี้นะครับต่อถึงกันไหมนะฮะ โดยการ จิ้มนะครับ ที่ ตรงสีน้ำเงินนะครับ ที่สายมาเข้านะครับ ตรงนี้นะครับ ไล่มานะฮะ มาเข้าจุดนี้นะครับ นี่นะฮะ จุดนี้นะครับผ่านฟิวส์ มาเข้าจุดนี้ของบอร์ดนะครับ อันนี้วัดไม่ขึ้นนะครับ ไม่มีสัญญาณไม่มีไฟติดนะครับ สันนิษฐานได้ว่าเทอร์โมฟิวส์ที่อยู่สายเส้นสีน้ำเงินนะฮะ น่าจะขาดไปแล้วนะครับ จะต้องแกะออกมาดูนะครับมาดูกันว่า ตัวฟิวส์นะครับจะเป็นยังไงนะฮะซึ่งจุดตรงนี้จะเขียนไว้ว่า172องศาซีนะฮะ เดี๋ยวทำการแกะออกมาดูนะครับ มาดูกันนะครับว่าฟิวส์มีหน้าตาเป็นยังไงนะฮะ นี่ครับ นี่นะครับคือหน้าตาของเทอร์โมฟิวส์นะฮะ ที่ตัวเทอร์โมฟิวส์จะเขียนไว้นะครับ172องศาซีนะฮะเดี๋ยวมาวัด ข้างนอกกันเลยนะครับ ถ้าดีนะครับจะขึ้นแบบนี้นะฮะ วัดดูครับ นี่นะครับ ขาดแล้วนะครับตัวนี้ แสดงว่าเสียแล้วนะครับก็จะทำให้เครื่องไม่ทำงานได้นะครับเพราะว่าไฟไม่ครบวงจรนะฮะเพราะว่าตัวนี้จะเป็นไฟไปเลี้ยงวงจรด้วยนะครับ เราจะต้องทำการเปลี่ยนเทอร์โมฟิวส์ก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องหาเทอร์โมฟิวส์มาเปลี่ยนนะฮะ เดี๋ยวผมจะวัดเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ระหว่างตัวดีกับตัวเสียนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ ตัวนี้นะครับเครื่องรุ่นนี้นะครับจะมีเทอร์โมฟิวส์อยู่2ตัวนะครับ จะลองวัดเปรียบเทียบกันดูนะครับ ส่วนใหญ่นะครับหม้อหุงข้าวส่วนใหญ่นะฮะจะมีเทอร์โมฟิวส์อยู่ตัวเดียวนะครับแต่ตัวนี้จะเป็น ระบบ แบบเป็นมีบอร์ด control นะครับ นี่ฮะ นี่นะครับ ฟิวส์ดีจะเป็นแบบนี้นะครับเทอร์โมฟิวส์ที่ ปกติจะเป็นแบบนี้นะฮะ นี่นะครับ ตัวนี้ตัวเสียนะครับ เดี๋ยวต้องหาฟิวส์มาเปลี่ยนนะครับเทอร์โมฟิวส์มาเปลี่ยนนะฮะ ได้มาแล้วนะครับเทอร์โมฟิวส์ตัวใหม่นะฮะ สามารถเอาตัวเดิมนะครับ ไปเป็นตัวอย่างในการซื้อได้เลยนะครับ ซื้อได้ที่ร้านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับทั่วไปนะฮะ เดี๋ยวต่อไปก็จะทำการเปลี่ยนนะครับ ใช้ค่าเดิมเลยนะครับตัวนี้จะเป็นค่าเดิมนะครับ172องศานะครับ แล้วก็10 แอมป์นะครับ250โวลต์นะครับตัวนี้ เป็นค่าเดิมเลยนะฮะ วิธีการใส่ก็ จะต้องใช้สลิปนะครับเป็นตัวหนีบนะฮะเป็นตัวรัดนะครับกับสายนะครับ จะใช้ ตะกั่วปัจจีไม่ได้นะฮะตัวนี้เพราะว่าอุณหภูมิมันสูงนะครับจะทำให้ตะกั่วละลายนะฮะเวลาเราใช้งานไปนะครับ ผมจะประยุกต์นะครับใช้หางปลานะฮะ ตัวนี้นะครับ ในการ รัดสายนะครับยืดสายนะฮะเดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในการใส่เทอร์โมฟิวส์ตัวใหม่นะครับที่ยึดกับสายนะฮะ จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับนี่นะฮะ ต้องยึดให้แน่นนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะหลุดไม่ได้นะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวต่อไปจะประกอบนะครับ เดี๋ยวค่อยลองกันนะครับว่า ใช้ได้ไหมฮะ เดี๋ยวขอแนะนำเทคนิควิธีเอาเข้าเอาออกนะฮะในจุดนี้นะครับ มันจะมีรูอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตัวล็อกเนี่ยจะมีแง่งมาล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ2ตัวแล้วก็อีกตัวนี้อีก2ตัวนะฮะ วิธีเอาออกนะครับให้เราใช้ปลายของคีมนะฮะ หมุนออกนะครับหมุนเข้าหมุนออกนะครับ หมุนออกมันจะเลยล็อกนะฮะ แล้วก็พอจะใส่แล้วก็ วางไว้เลยล็อกก่อนแล้วก็หมุนเข้ามานะครับมันจะแน่นนะฮะ เผื่อ ใครไม่เคยถอดนะครับ ตอนแรกผมก็งัดออกนะฮะแต่ว่าพอดีมาดูวิธีการใส่แล้วเนี่ยก็เลยมาแนะนำนะครับ นี่นะมันจะได้แน่นนะครับ นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในการใส่นะฮะ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะทำการ เสียบปลั๊กวัดไฟนะครับในการทดสอบนะครับ การตรวจสอบก่อนนะครับว่า มีส่วนที่เป็นสายไฟนะฮะ รั่วหรือว่าแตะกับโครงหรือเปล่านะครับแตะกับส่วนของหม้อหรือเปล่านะครับเพราะว่าตัวนี้จะเป็นไฟ220 โวลต์เข้ากับ Heater โดยตรงนะฮะ มันจะทำให้เกิดอันตรายได้นะครับถ้าเกิดว่า มีส่วนหนึ่งส่วนใดนะครับที่ไปแตะกับโครงหรือว่ารั่วไปแตะกับโครงนะครับ จะทำการวัดนะครับ ก็ใช้ โหมดนี้ฮะย่านวัดการเชื่อมต่อนะครับวัดไดโอดนะฮะนี่นะครับถ้าแตะโครงมันจะเป็นแบบนี้นะฮะ ก็สายที่เป็นสาย ลายกับนิวตันนี่แหละฮะที่มาจากปลั๊กไฟนะครับ แตะกับโครงนะฮะนี่แตะกับโครงดูว่ามันขึ้นหรือเปล่า อันนี้ไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็เส้นอีกเส้นสีหนึ่งนะครับสีน้ำเงินนะสีแดงนะฮะ ครับ นี่นะครับ จะมีขึ้นก็เป็นสายดินนะครับคือสายกาวนี่แหละฮะ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสายกาวครับจะขึ้นเฉพาะสายกาวนะครับ สายแดงสายน้ำเงินนี่คือจะไม่ขึ้นนะฮะถ้าเกิดขึ้นก็คืออันตรายนะครับ ต้องเช็คดูก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับมาทดสอบกันนะครับ การเสียบปลั๊กเลยนะฮะ โอเคครับ ไฟเข้าแล้วนะครับนี่ฮะ มีไฟกระพริบแล้วนะครับสีแดงนะฮะ ตัวนี้นะครับ แสดงว่าตอนนี้ไฟเข้าแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการประกอบแล้วก็ลอง เอาหม้อ หุงนะครับมาใส่ดูนะครับมาลองทดสอบการทำงานกันนะครับ พอดีเจ้าของเครื่องนะฮะไม่ได้ให้หม้อหุงมานะครับผมก็เลยเอาหม้อที่บ้านนะครับแต่ว่าขนาดมันจะเล็กกว่านะครับ ไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวจะลองดูนะครับ ว่าน้ำจะร้อนหรือเปล่านะครับพอดีผมเติมน้ำใส่น้ำไว้แล้วนะฮะ นะครับ เราจะลอง มาดูนะครับว่าน้ำจะร้อนหรือเปล่านะครับ เปิดไฟเลยนะครับ นี่นะฮะ อันนี้ไฟกระพริบนะครับเป็นไฟสแตนบายนะฮะ ตัวนี้จะเป็นปุ่มสั่งงานนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งเป็นปุ่มหุงเร็วนะครับ นะครับ ตัวนี้กระพริบแล้วนะฮะ แล้วก็มาดูกันนะครับว่า น้ำมันจะอุ่นหรือเปล่านะครับน้ำมันจะร้อนหรือเปล่านะครับตัวนี้คือ ไฟหุงเร็วติดนะครับ ผมไม่ได้ปิดฝานะครับ ตอนนี้หม้อหุงข้าวก็ทำงานได้แล้วนะครับ มาดูนะฮะตัวนี้นะครับน้ำเดือดแล้วนะครับ นะฮะ ตัวนี้นะครับ แสดงว่าขดลวดความร้อนนะครับ Heater ก็ใช้ได้แล้วนะครับ นี่นะฮะ จากการทดสอบนะครับถือว่าโอเคนะครับหม้อหุงข้าวใช้ได้ปกติแล้วนะครับ ฮะเป็น หม้อหุงข้าวPHILIPSนะครับ เป็นปุ่มที่ว่าปุ่มตั้งอัตโนมัตินะครับเป็นแบบการสั่งงานโดยปุ่มนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ แนะนำวิธีการซ่อมหม้อหุงข้าวนะครับ ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ยังไงก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ JEK DIY นะครับ จะทำคลิปเกี่ยวกับการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านนะครับเครื่องอิเล็กทรอนิกส์นะครับต่างๆนะฮะ มาแนะนำเพื่อนๆท่านผู้ชมนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ